อ่า ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น วันแรกนะ เอ พี แรก ของผมมันก็ตรงกับวัน ที่เก้า นะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ตรงกับวันที่อะไรนะ พลเอกประยุทธ์ นะฮะจะไปเปิดตัว สมัครเป็น อะไรแคนดิเดตนายกหรือสมัครเป็นสมาชิกพรรค พรรคอะไรล่ะ ชื่อยาวจัง จำไม่ค่อยได้ รอทสทชอะไรเนี่ยนะฮะพรรครวมไทยสร้างชาติหรืออะไรนะ พรรคการเมืองเดี๋ยวนี้มัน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 ตั้งกันอ่ะมันมีแต่เกี่ยวกับ ไทยไทยชาติชาติอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ไฮไลท์เซอร์ไพรส์กันนะฮะวันนี้ก็หยิบหนังสือพิมพ์ เดลินิวส์ขึ้นมา ดูข่าว นะครับก็เห็นบิ๊กตู่ไฮไลท์เซอร์ไพรส์ว่างั้น ประชุมใหญ่รวมไทยสร้างชาติอ๋อรวมไทยสร้างชาติ นะครับ ก็ไม่แน่ใจเนาะ พรรคแรก นะครับ หรือจะเป็นพรรคสุดท้ายก็ไม่รู้ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยตามภาษาชาวบ้านของผม Phutao Ban Ban นะครับ เพราะว่า ประชาชนอย่างผมไม่เคยมีปากมีเสียง ได้แต่ดูตาปิดๆนะฮะไม่ว่า นักการเมืองสสหรืออะไรก็แล้วแต่ นะฮะที่เขาเล่น เล่นกันน่ะ เราก็ได้แต่นั่งดู วิพากษ์ไม่มีโอกาสที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ วันนี้ก็เริ่มถ้าหากว่าพูดติดติดขัดขัดอะไรบ้างก็ขอ อภัยด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเริ่มใหม่นะครับ วันนี้ก็หยิบหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ขึ้นมานะฮะ ก็ตามที่พูดไว้นะครับวันนี้ก็มาดูข่าว อะไรเนี่ยอ๋อบัตรคนจนหนึ่งมีนาคม ใช้ได้เลยห้าหมื่นล้าน อ่ะ คนจนหรือคนรวยก็ไม่รู้นะครับก็จะก็จะได้ใช้กันละนะฮะ ครับ แล้วก็ ทัวร์จีนก็จะเข้าไทยนะครับ ก็นำร่อง แล้วนะครับสองร้อยแปดสิบหกคน อ่ะ ก็ดีนะฮะ นักท่องเที่ยวเข้ามา มันก็ดีมันจะได้ มากระตุ้นเศรษฐกิจของเรา เงินทองเงินจากต่างประเทศก็จะได้ไหลเข้ามานะฮะมาช่วยรัฐบาลประยุทธ์ ได้ต่อลมหายใจนะฮะในช่วงนี้ก็ใกล้จะ เลือกตั้งแล้วนี่ แต่เรื่องยุบสภานั่นนะผมไม่เชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จะยุบสภาหรอก เพราะมันไม่เท่ไง เรื่องอะไรก็จะยุบสภาก็ปล่อยรออยู่ไปจนหมดวาระ เท่กว่า นะครับ คนนั้นก็จะให้ นายกประยุทธ์ยุบสภาคนนั้นก็จะให้ประยุทธ์ยุบสภา มันเป็นไปไม่ได้ อย่าเพิ่งไปหวังอย่าเพิ่งไปไม่ต้องไปพูดหรอก เสียอารมณ์เปล่าๆนะครับ ไม่ยุบหรอก เชื่อผมสิ มีแต่เรื่องอะไรแต่เรื่องอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมาที่ผ่านมาเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์เกี่ยวกับนายกคนเนี้ย ใครเดาออกไหมไม่มีใครเดาถูก นะครับไม่มีใครเดาถูก อืม อ่ะวันนี้ ก็จะมาดูสิ เห็นข่าวข่าวย้ายพรรคกันจังเลย นะครับ อ่ะ เออ อ่าผมจะอ่านให้ฟังนะผมจะอ่านให้ฟัง วันนี้หัวข้อข่าวเกี่ยวกับการเมืองนะครับ เพื่อไทยคะแนนนำ ส่วนภูมิใจไทยคะแนนไล่บี้ห่างกันแค่ร้อยละ หนึ่งกว่าหนึ่งกว่า นี่ซุปเปอร์โพลนะครับ รทสชอ พรรครทสช นะ เมื่อวันที่แปด กับวันที่แปดที่ผ่านมานะครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ พร้อมพันธ์นะครับเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสชไม่อักษรย่อก็ยาว นะแล้วก็อ่านยาก ลิ้นต้องตามไม่ทัน ก็ได้ ประชุมวิสามัญของพรรคว่างั้น ก็นี้แหละวันที่เก้านี่แหละวันนี้อ่ะ เคยดูแล้วกัน เขาจะไปเปิดตัวที่ไหนนะ ที่ศูนย์ สิริกิติ์ ศูนย์ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อะไรทำนองนั้นแหละ เขาก็จะไปเปิดตัวกันที่นั่น คงจะเออก็เลยกันน่าดูนะครับ ส่วน สสแต่ละพรรคหลายๆพรรคว่างั้นเถอะจะไปร่วมงานก็เยอะนะครับเยอะ พวกที่ย้ายตามบิ๊กตู่ ย้ายตามย้ายไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์อ่ะ ไปอยู่กับรวม รวมไทยสร้างชาติอ่ะ ก็ไม่เยอะเลยโดยมากโดยมากก็จะเป็น นักการเมือง สายใต้ ถ้าเป็นส่วนมากนะครับ ก็มาจากพรรคพลังประชารัฐก็พอสมควรเยอะพอสมควร ก็ไม่อ่านดีกว่า หรือจะให้อ่านรายชื่อให้ฟังไม่อ่านดีกว่านะครับ รายชื่อคนที่จะย้ายไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์ ไม่อ่านดีกว่า ก็ ก็สุชาติชมกลิ่นนะครับ นำทัพนะฮะนำทัพ นะครับ เออนี่ก็อะไรเนี่ยเรืองไกรยื่นสอบป้ายเพื่อไทยโอ้ เรืองไกรเอ้ยเนาะ ทำไมไม่สอบเรื่องเกี่ยว เกี่ยวกับความไม่โปร่งใสของแต่ละกระทรวงของแต่ละกรมกองวะ ไอ้พวกนักร้องพวกเนี้ย อืม กระทรวงที่น่าสงสัยหรือ โครงการที่น่าสงสัยว่าจะไม่โปร่งใสว่าจะมีการ โกงกินกันน่ะ ทำไมไม่เข้าไปตรวจสอบ ผมก็อยากรู้จังเลยพวกนี้ ในเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐก็อดีต สมาชิกพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนั่นแหละ พวกเนี้ย หลังจากพบเห็นป้ายพรรคเพื่อไทยติดตามท้องถนนทั่วไปซึ่งมีแต่รูปนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย มันก็เป็นอะไรล่ะ นะ อิจฉาเขาด้วยไง ก็แปลกเนาะ อืม แล้วอะไรเนี่ยคนเชื่อว่ามีการซื้อเสียงเลือกตั้งโอ้ย มันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว มีทุกหย่อมหญ้ามีทุกหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้ง ระดับชาติระดับประเทศระดับท้องถิ่นอบต.พวกนี้ ซื้อกันทุกหมู่บ้าน ไปดูตามบ้านนอกสิแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ ก็ยังขายเสียงเลย เท่าไหร่ล่ะ เวลา เวลามีหัวคะแนนเสียงไปหาเสียงเท่าไหร่ล่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ไอ้ส่วนที่ซื้อเสียงแล้วจะได้หรือไม่ได้นั้นมันก็อยู่อีก อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดผมที่ที่ผมอยู่ที่เขตที่ผมอยู่ คนซื้อเสียง สามร้อย ตกครับ แต่คนไม่ได้ซื้อเสียงได้ครับ คือรับเงินเขาเรียกอะไรนะ รับเงินหมา ไปกาไปกาคนอื่นไปไปกาเบอร์คนเหมือนกันเถอะ อ่า เรื่องการซื้อเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดใน อี พี ต่อๆไป เพราะว่า ผมอยู่กับ กับกากับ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 ไอ้ระบบการซื้อเสียงเนี่ย เห็นกับตา มา ตลอดทุกยุคทุกสมัยนะครับตลอดทุกยุคทุกสมัย วันละสามร้อย วันละห้าร้อย อืม อะไรเนี่ยปปชสอบ จะสอบป้ายสามสิบสามล้าน โอ้ เอาสอบไปเถอะ สอบจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะปปชยุคนี้ก็อย่างว่าแหละ ก็เหมือนอะไรนะ ผม อ่านข่าวเมื่อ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 สองสามวันเนี้ยปปชบอก กองทัพ ของไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพบกอะไรเนี่ย โปร่งใส ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้เอาอะไรมาพูดเด็กมันก็ขำเสียเด็กได้ยินได้ฟังก็ขำเลยล่ะ ขนาดคนบ้านนอกคนป สี่ อยู่บ้านนอกก็ยังรู้เลยว่า กองทัพจัดซื้ออะไรเนี่ยไม่เคยมีความโปร่งใสแล้วผมถามหน่อย ไอ้เครื่อง ไม้เครื่องมืออะไรล่ะ เขาเรียกอะไร จี ที อะไรล่ะ ไม้ล้างป่าช้าน่ะ ถามปปชหน่อยสอบไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เรือเหาะ ซื้อมาตอนนี้มัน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 เหาะอยู่หรือว่า แต่ ได้ข่าวว่าเหาะขึ้นไปครั้งเดียวก็จบบ้าง หรือยังไงนี่แหละ สอบไปถึงไหนแล้วล่ะ แล้วก็ ไม่รู้ละก่อโครงการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ อย่างเรือดำน้ำเนี่ย ไม่มีเครื่องยนต์เนี่ย โปร่งใสไหม แล้วทุกยุคทุกสมัยอ่ะที่ทหารปฏิวัติเนี่ย รวยกันอื้อซ่า ปฏิวัติจบปฏิวัติจบก็เข้ามา พากันเข้ามากอบโกยผลประโยชน์เหมือนกันนั่นแหละ ผมว่าปปช.อันนั้นใหม่ดีกว่า นะฮะคิดใหม่ดีกว่ามั้ง เออ นี่ อันนี้จะตรวจสอบ ป้ายสถานีกลางบางซื่อ สามสามล้านด้วยเออก็ดีถ้าตรวจสอบได้ก็ดี จะตรวจสอบเจอหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ จะตรวจสอบเจอหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ จริงๆอะถ้าจะตรวจสอบนะโอ้ คมนาคมเนี่ย เยอะแยะไปหมด ตรวจสอบได้ก็ไม่เจออะไรหรอก ไปเห็นอย่างนาฬิกาหรูอ่ะ ไม่มีข้อมูลน่ะ อืม ผมจะไม่อ่านหรอกข่าว ผม ผมจะดูแค่หัวข่าวหัวข่าวหัวข้อข่าวนะฮะ นี่ก็อะไรล่ะเนี่ย อืมอ่านเรื่องการเมืองแล้วมัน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  ปวดหัวเนาะ ยิ่งนักการเมืองทุกวันเนี่ยปวดหัว เดี๋ยวพอยังไม่มีข้อมูลยังไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนัก ใน อี พี นี้นะครับ ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนัก เอาไว้ให้ อี พี ต่อๆไปนะครับ ผมจะ พยายามหาข้อมูลมานะครับ มาพูด มาเผยแพร่ให้กับ ท่าน ได้ฟังได้ชมกันนะครับ อ่ะ วันนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อี พี ต่อไป ผมก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการบ้านการเมืองนี่แหละ มา มาอ่าน นะ มาพูดให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกัน นะ สิ่งไหนดีผมก็ว่าดีสิ่งไหนไม่ดีผมก็ว่าไม่ดีผมจะพูดไปตามเนื้อความคิดของผม ตามความรู้สึกของผมแหละ นะครับ อีกไม่นานก็คงจะได้มีการเลือกตั้งกันแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวไว้ นั่นแหละเงินสะพัดเลยแหละแล้วงวดเนี้ยคอยคอยดูกันแล้วกันซื้อเสียงกัน สะบึม และพรรคที่ซื้อเสียงมากที่สุดอ่ะ มีอยู่พรรคนึงละคอยดูก็แล้วกัน อืม มีอยู่พรรคนึงอ่ะมีอยู่พรรคนึงอ่ะ พรรคพรรคที่อู้ฟู่ที่สุดอยู่ในขณะเนี้ย พูดไปอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คงจะทราบอะ คงจะทราบนะว่าพรรคไหน นะครับ ครับสวัสดีครับ